สวัสดีครับ เกมกิตพจน์พันเลิศนากุลอายุ ยี่สิบสี่ ปี จากจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ คณะวิทยาการจัดการโปรแกรมวิชานิเทศศาสตร์แขนงวิทยุโทรทัศน์นะฮะ สมัครเป็นดีเจของ Rock on Radio นะครับ เมื่อปีที่แล้วผมก็ได้ลงสมัครด้วยนะครับ แต่ปีนี้ผมจะกลับมาแน่นอนครับ ตามคำสัญญานะฮะ อยากจะเป็นดีเจของ Rock on Radio นะฮะ ถ้า ทำไม บี ซี เตโร ทำไมต้องเลือกผม ง่ายเลยครับ หนึ่ง ผมเป็นดีเจวิทยุชุมชนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังหาดีเจที่ใหม่อยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ส่ง demo ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ และสองนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงร็อกอยู่ด้วยนะฮะ แล้วก็สามใจรักในดนตรีเพลงร็อกด้วยนะฮะ สิ่งที่บ่งบอกในตัวของผมที่เป็นร็อกนะครับ อย่างแรกเลยผมเป็นคนที่บ้าคลั่งอารมณ์ร้อนนะฮะ เหมือนแนวเพลงเลยนะครับ <laughs> สังงั้นเลยนะฮะ ก็แล้วก็สองนะครับ ผมเคยเล่นดนตรีนะครับ ก็ตามร้านอาหารตามผับตามบาร์นะครับ แล้วก็รับงานจ้างทั่วทั่วทั่วจังหวัดด้วยนะครับ ก็เป็นนักดนตรีด้วยเล่นกีตาร์นะครับ ถ้าจะให้เลือกเปิดหนึ่งเพลงนะครับ ก็เลือกเปิดเพลงของ Bon Jovi นะครับ It's My Life นะครับ เพลงนี้ ผมชอบมากนะครับ ชอบจริงๆนะฮะ แล้วก็ ผมนึกถึงบรรยากาศ เอ็ม วี ที่ไปถ่ายอยู่ใต้อุโมงค์อุโมงค์ใต้ อุโมงค์อะฮะ เป็นทางเดินรถใช่ไหมฮะ ข้ามน้ำข้ามทะเลอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ก็มีคอนเสิร์ตเล็กๆนะฮะ เป็นของ Bon Jovi แล้วก็มีมีคนนั่งดูแล้วก็เต้นด้วยกันนะครับ อย่าลืมด้วยแล้วกันนะฮะ ช่วยโหวตแล้วก็ช่วยเชียร์กับผมด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็เป็นดีเจที่อยากจะบอกว่ามีพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ก็ฝึกหัดได้ ผมรับได้ทุกสถานการณ์นะฮะ อุปสรรคมากมายเพียงใด ผมก็จะสู้ และผมพร้อมที่จะเป็นดีเจให้กับพวกคุณครับ ชาวล็อกครับ อย่าลืมด้วย ขอบคุณครับ